นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นลิฟต์
ทำไมไม่รู้สึกเลยอะ
เออมันใหญ่ไง ว้าว ก็นี่อันนี้ตัวละหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ตัวละสองร้อยห้าสิบครับ ตอนนี้ผมกำลังให้เจ๊ดู เราจะมาห้าง MEGA PLAZA นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะวันนี้มีงานเอ่อของเล่นลดราคานะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูกันนะครับ ตอนนี้หาที่จอดรถก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าจะจอดรถตรงไหนกัน โอเคสำหรับคนที่ไม่เคยมานะครับ ก็ดูคลิปนี้ไว้เป็น เอ่อวิธีทางในการมาแล้วก็หาที่จอดรถนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านั่งรถเมล์หรือรถไฟฟ้ามาเนี่ยจะสะดวกกว่า โอเคไปไปดูเลย โอเค นี่นะครับ ตอนนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามเรานะครับ MEGA PLAZA เดี๋ยวหาที่จอดรถนะครับ จะลองจอด ในตึกดูก่อนนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่านะฮะ หรือไม่งั้นถ้าไม่มีก็คงต้องจอดที่ไชน่าเวิลด์นะครับไชน่าเวิลด์อยู่ฝั่งตรงข้ามซ้ายมือนะครับ ป้ายแดงๆด้านบน เดี๋ยวจะลองวนรอบหนึ่งก่อน วันนี้โชคดีนะครับ ได้จอดใน mega เลยนะครับ เป็นชั้นใต้ดินนะครับ คุยกับพี่รปภแล้ว
พี่รถยังไม่ขยับเลยอันนี้ไปนี่ไปแทนแล้วอะ
อะไรนะ
รถยังไม่ขยับเลยลูกค้ายังไม่ออกเลยไอ้คันที่ออกมาเนี่ยไปแทนแล้วเมื่อกี้คันนึง
เหรอ เออสรุปเข้าได้ไหม
ไม่ไม่ได้แล้วไม่มีที่จอดแล้วพี่ไอ้เข้าตรงนี้ได้เปล่าตรงหน้าเซเว่นเนี่ย
เออ เลี้ยวขวาเข้าไปอ่ะ
ครับวิ่งขวาเข้าไปนะไม่ต้องวิ่งตรงนะวิ่งขวาเข้าไป
เออ เป็นลิฟต์เหรอ
ครับพี่ฤทธิ์
โอเคโอเคได้ได้ได้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เดี๋ยวครับ
thank you thank you โอเคครับ ตอนนี้คุยกับเอ่อพี่รอพอแล้ว เขาก็แนะนำให้เข้าไปจอดในลิฟต์ดีกว่านะครับ โอเคเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาตรงเซเว่นนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ขึ้นลิฟต์เท่าที่หาข้อมูลมารู้สึกว่าชั่วโมงละสี่สิบห้าบาทนะครับ เฮ้ยยังไงนี่แหละเดี๋ยวจะลองดูกัน นี่ซ้ายขวาก็จะเป็น
อืม
ของกินเยอะแยะเลยนะ
อุ้ยของกินน่ากิน
เออจะเป็นร้านข้าวแกงนะครับ แล้วก็ชิ้นทอดโบราณโบราณดี ดูว่าถ้าจะเป็นตรอกเก่าแก่
อืมกับข้าวที่ อืมส้มตำร้านนี้ต้องอร่อยแน่ๆหรือเปล่า
นี่นะครับ เป็นอาคารจอดรถ บี นะครับ ชั้นภายในอาคารนะครับ indoor เป็นลิฟต์นะครับ โอเคเดี๋ยวขอหยุด โอเคครับ ก็สรุปแล้วเราจะต้องขึ้นลิฟต์นะครับ อันนี้ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ ชั่วโมงสามสิบโอเค ไม่แพงนะครับ พอนะ ดับเครื่อง โอเค ก็ให้ดับเครื่องด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะชั่วโมงละสามสิบบาทนะครับ โอเค นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับตอนนี้เรากำลังขึ้นลิฟต์ โอ้มันใหญ่ ว้าวก็ถ้าใครมานะครับ MEGA PLAZA นะครับก็จอดรถด้านในเลยครับวันนี้โชคดีครับมีที่จอด ไม่งั้นต้องไปจอดที่ไชน่าเวิลด์นะครับ เข้ามาอยู่ในลิฟต์ก็ให้ดับเครื่องด้วยนะครับ จะมีพี่พนักงานอยู่ด้านในลิฟต์คนหนึ่งนะฮะ คอยคุม โอเคเรียบร้อย ประตูกำลังเปิดครับตอนนี้ ขอบคุณครับ โอเค ตอนนี้นะครับ ถึงชั้นแล้วนะฮะ ฟลอร์แปดชั้นที่แปดเลยเนี่ย
เออ
เฮ้ย
สูงมาก
โอเคก็จะมีพนักงาน คอยโบกอยู่ตลอดนะครับ
ตื่นเต้นอะ ชอนเราไม่เคยขึ้นลิฟต์แบบนี้เลยนะลูกแล้วจะมีที่จอดไหมเนี่ยคะ แล้วขึ้นมาถ้าไม่มีที่จอดทำไงอะ ตรงนั้นเหรอ ใช่ปะ
โอเคเมื่อกี้ถามแล้วนะครับก็บอกขึ้นข้างบนได้เลยนะครับ ชอนใจเย็นๆลูก
ตรงนั้นก็จอดได้ไม่ใช่เหรอริมสุด
ไว้ขึ้น อย่าเถียงอย่าเถียงรปภเดี๋ยวโดนโบก
ว้าย ขึ้นแล้
โอเค
ว
ก็รู้สึกว่าที่นี่จะ
ชอนตื่นเต้นไหม ว้าวชอนเห็นวิวไหม
จำกัดความสูงด้วยนะครับ
ชอนเห็นวิว
โหยดูสูงแค่ไหนแป๊บเดียวอะชั้นแปดอะ
คนสูงมาก
โอเค อ่ะช่วยกันมองหน่อยว่ามีที่จอดหรือเปล่า ก็สำหรับรถที่สูงนะครับก็ที่นี่จำกัดความสูงนะครับดูจากหลังคาค่อนข้างเตี้ย นี่ขนาดรถผมรถเก่งนะฮะยังเสียวเลย นี่เราขึ้นมาชั้นสิบแล้ว
ว้าววิวสวยมากค่ะ
เออต้องเป็นดาดฟ้าแล้วล่ะมีแน่นอน
สวยไหม อ๋อเขาบอกมีเหรอ
ต้องเป็นดาดฟ้าอ้าวนั่นไงมีคันหนึ่งครับ
ได้ ไปเลย
เราได้แล้วนะที่จอดรถโอเคเดี๋ยวขอตัวจอดรถก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราลงลิฟต์ใช่ปะ
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสิบนะครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินดูของเล่นกันนะครับเดี๋ยวขอตัวเอารถเข็นพาหมูขึ้นรถก่อนโอเคก็ รอลิฟต์นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่ฟลอร์หกเลย ชั้นหกก็จะเป็นไอ้กระพงแล้วก็ชมแคนนะครับ
ยามุดโอ้โห
อยู่ชั้นหกนะครับก็เดี๋ยวเราจะลองไปดูก่อนครับว่า
จับไหมเนี่ยได้จับไหม
ว่า ชั้นไหนมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้เขามีลดราคา สิบสามถึงสี่สิบห้า นะครับที่ชั้นหกนะครับ
อันไหน
เป็นลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เป็นวันวันแรกนะครับมีทุกเสาร์อาทิตย์ก็คือเหลือเวลาอีกสองวันนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวรอลิฟต์ก่อน ตอนนี้ที่อยู่นี่เป็นชั้นหนึ่งนะครับ ตรงไป ชั้นหนึ่งก็มีทั้งของเล่นทั้งเสื้อผ้านะครับ ไม่ไม่รอลูกอ่ะ นี่มีของเล่นนะครับตอนนี้นี่ หยุดหยุดซะแล้ว เดินเดินหยุดหยุดนะครับเอาเอาลูกไปดิ
เดินมาเร็วลูกมา
โอเคก็เดี๋ยวถ้ายังไงเราก็จะขอขึ้นไปชั้นหกเลยนะครับสำหรับชั้นนี้ก็ไม่น่ามีอะไรตอนนี้เดี๋ยวพามากินของกินก่อน นี่เป็นพวก โมเดลนะครับโมเดลรถ มีปืนมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับครับเจ๊ นี่เป็นรถบังคับรถยนต์ ก็จะมีนี่ร้านเคฟร้านชากาแฟนะครับ ทางนี้นะฮะ เออตรงไปเลี้ยวซ้าย นี่ครับ นี่ฮะของเล่นเยอะมากครับ สำหรับเออเด็กๆคงจะตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจน่าดูเลย ตรงไปดิ <laughs> โอเค นี้นะฮะ ก็พาเราดูรอบๆชั้นหนึ่งนะครับตรงนี้วันนี้ก็มีที่กดตังค์นะครับอยู่ด้านล่างนะครับชั้นหนึ่งด้านหน้า อยู่ติดกับแมคโดนัลล์
มามานี่ช้อนช้อน
โอเค โอเคงั้นเดี๋ยวขึ้นดูชั้นบนกันนะครับตามมาดูเลย นี่ครับก็จะมีคาเมล่ามีการ์ดเกม toy เลโก้ showcase บีบีกันนะครับชั้นหนึ่งก็จะมีเมซอนมีพวกอาหารนะครับ โอเค ถึงแล้วนะครับชั้นหกนะครับจะมีร้านของเล่นมากมายนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลย นี่นะครับของเล่นลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีของมากมายนะครับ
ใส่ก่อนเดี๋ยวเขาไม่ให้เข้าไปดูของเล่นเร็วของไปดูนกแก้วกันไปดูนกแก้วไปดูนกแก้ว
แต่แล้วแก้ว นี่สามารถมาดูกันได้นะครับอย่างยกตัวอย่างครับจะมี Hot Wheels นะครับคันละยี่สิบเก้าบาทสี่คันร้อยนะครับเป็นรถ Hot Wheels แบบสี่คันนะครับ เอ่อแต่ว่าเกรดอาจจะไม่ได้แท้นะครับอาจจะแบบก๊อปแท้นะครับก็เดี๋ยวไปดูกัน นี่จะเป็นโมเดลนะครับส่วนใหญ่ทั้งนี้ที่นี่จะมีโมเดลทั้งส่วนใหญ่นะครับ
ได้เหรอ เอากีตาร์เหรอเอาไหมเอาป่ะ
เป็นโมเดลนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่นกแก้วดูยังครับ นกแก้วตัวอะไรครับ ร้อยแปดสิบบาท ร้อยแปดสิบ
เอาไหม
นกแก้วตัวร้อยแปดสิบ
สีเขียวสวย
เอาดิ
อันนี้ลองได้ไหมคะ หรือว่าลองไม่ได้
เดี๋ยวทุกตัวติดค่ะลูกค้า ใส่ถ่านสามก้อน
นี่นะฮะก็จะเห็นว่าเริ่มคึกคักแล้วนะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับ เอาไหม
เลี้ยวได้
นี่นะครับเอ่อตรงโซนนี้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะดูถุงธานอสครับ เด็กๆชอบนะครับ ก็
วันนี้นะคะเปิดไฟ
โอเคแล้วกดจากข้างนอกได้ไหม
ไม่ค่ะตัวมันจะมีสวิตช์ตัวนี้
อ๋อกดจากข้างใน
อ่า แล้วก็ใส่ มือมือมันจะไอ้นั่นได้
สำหรับมือเด็ก
อ่า นิ้วนิ้ว
โอเค น่าสนใจครับตัวนี้
ขยับได้ตัวนี้ขยับได้
เออ อ๋อนึกว่ากดปุ่มจากข้างนอก ไม่เป็นไรก็เอาเอาเอานกตัวแก้วตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน
เอาสีอะไรดีวะสีฟ้าก็สวย
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเดินดูร้านอื่นต่อนะครับ วันนี้
แต่เขียวมันเหมือนเนาะ
เดี๋ยวของเล่นจะมีเพิ่มไหมหรือว่ามีแค่นี้
ก็รอดูค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ขนขึ้นมาหมดเลยเพราะว่า
เออเพราะเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้คนจะเยอะหน่อย
ใช่
โอเคครับ
อันนี้คือเราพูดอะไรก็จะพูดตามเราอะ
ใช่พูดตามเสียง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นต่อนะครับสักครู่เดี๋ยวต่อ ไป ไปดูเสื้อใช่ไหม เอามาอยู่กับลูกก่อนนะ เดี๋ยวจะไปดูอื่นก่อน มันเป็นโมเดลนะครับ เป็นหมี นี่เป็นโมเดลนะครับ โมเดลมากมาย
ใช่ค่ะ มีแต่โอนอะ
นี่นะครับ โมเดลมากมายเลยนะครับ นี่ส่วนร้านนี้จะเป็นขายของถูกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูตรงนี้จะอยู่ตรงติดกับโซนอาหารเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอาหารเลยนะครับ โอเค นี่อันนี้ตัวละหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้ตัวละสองร้อยห้าสิบครับ ตอนนี้ผมกำลังให้เจ๊ดู ลง YouTube โฆษณาโฆษณา ยูทูบเบอร์ นี่นะครับ ร้านยังไม่ค่อยเยอะนะครับ วันแรก จัดพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนอีกวันนะครับเสาร์อาทิตย์ ลดราคาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สของเล่น แล้วก็ส่วนใหญ่จะมีโมเดลนะครับ โมเดลจะค่อนข้างเยอะ จะเป็นโมเดลซะส่วนใหญ่ครับ ตอนนี้ได้ของเล่น
มีเสียง เพราะว่ามันไม่มีจุดมีไฟ
ไม่มีเสียง โอเค โอเค อันนี้ไม่มีเสียง
ถ้าอันนี้มี ตัวเล็กนี่มี
อืม อย่างนี้ตัวละ
ตัวนี้มันไม่มีไฟ มันจะมีไฟตรงหน้าอก
ตัวละร้อยใช่ไหมเจ๊
ตัวละร้อยค่ะ
นี่ตัวร้อยมาหาซื้อกันได้นะครับ มีไฟมีเสียง
ไฟ ใช่ ตัวนี้มันมีไฟตรงหน้าอก เห็นไหมคะ มีจุดตรงนี้
เอ่อกดกด โอเค งั้นเดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ ครับสำหรับชั้นหกวันนี้นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ต้องดูลูกด้วยนะครับ เลยถ่ายได้ไม่เยอะ ก็ใครถ้าอยากซื้อนะครับ ก็ลองมาดูเองนะครับ ก็เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับร้านที่ขาย แล้วก็ส่วนมากจะเป็นโมเดลนะครับ ก็วันนี้ก็ สำหรับช่อง BigChorn รถบ้านนะครับ ก็พามาเปลี่ยนแนวนะครับ มาดูของเล่นเด็กๆกัน โอเค ก็ย้ำอีกครั้งครับ ชั้นหกนะครับ จัดอยู่ตรงลานกิจกรรมนะครับ โอเค ก็มาหาซื้อกันได้นะครับ วันนี้ของลดกันถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ช่อง BigChorn รถบ้านนะครับ ก็พามาดูของเล่นนะครับ เปลี่ยนแนว ก็เดี๋ยวตอนนี้ลูกร้องแล้ว ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูอีกก็ติดตามชม สวัสดีครับ นี่กำลังลงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนลงจะลงทางไหนนะครับ ผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะ น่าจะลงทางเดิมหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
ลงทางเดิม
โอเค สรุปว่าลงทางเดิมนะครับ ตอนลงก็จะค่อนข้างอันตรายหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นทางที่สวนกัน ต้องคอยดูดีๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศในลิฟต์ต่อกันอีกรอบนึงครับ ว่ามันน่าตื่นเต้นแค่ไหน สำหรับลิฟต์จอดรถในเมืองไทยนะครับ ที่เหมือนกับที่ประเทศญี่ปุ่นเลย นี่เราลงลิฟต์มานะครับ ลิฟต์อยู่ด้านหน้าเรา
ไปเรื่อยๆเลย
อึ๊บอึ๊บต้องดับเครื่องและดึงเบรกมือด้วยครับนี่สำคัญ เพราะว่าไม่อย่างนั้นน้องคนนี้จะเหม็นได้นะครับโอเค เดี๋ยวดับเครื่องแล้วนะลงจากข้างหลัง ปิดเรียบร้อย
เราลงลิฟต์แล้ว
ลงแล้วนะครับ
แล้วทำไมไม่รู้สึกเลย
ตอนนี้เราลงจากชั้นแปดนะครับ
ถ้าไม่รู้สึกเลยเนาะ
ใช่โอเค เป็น feel ที่แปลกใหม่สำหรับเมืองไทยนะครับ ก็อาจจะมีเฉพาะห้างในกรุงเทพนะครับ ที่ใช้พื้นที่ไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็เอ่อพื้นที่ค่อนข้างน้อยนะครับในการจอดรถนี่ครับชั้นสองแล้วเปิดแล้ว
มันต้องแข็งแรงมากเลยใช่ไหมแชมป์
โอเค โอเค เดี๋ยวขอจ่ายเงินก่อนนะครับ โอเค